คิงมันหน้าง่าว
ฮาจะไปหูว่าเขาจะเย้ยกะฮะ อะไร ย่ำตีนฮะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ โทษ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 แล้วยิ่งเป็นมาหยั่งมาเดียวเนี่ยฮะมายืนเดือดอย่างอยู่นี่
ก็ฮามันง่าวอ่ะ
ก็ห้ามบักเคยหันคิงลวกเขาเถอะ
เออบาเนี่ย
เออแล้วมันเป็นไหน
ก็ฮาโอนมาจับรถเปิ้นอ่ะแล้วเปิ้นโกงฮาไปเดียวเนี่ย
คิงหันรถใหม่ฮะนี่ก่อยครับคิงเคยได้รถใหม่เหรอ
แม่น
คิงโตยคนมีปอดอย่างฮานี่เลยเดี๋ยวฮาปาเองไปซื้อมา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  เออยูยูยูกะยูกะ
แล้วคิงยังบักขี้
หาขี้ค้านขี่ละยูพ่องไปยู เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตังเพตังเพโอ้โหดเว่นเหรอเตอโทรมาหันนี่สักอย่างคิงอ่ะ
โอ้ สวัสดีครับพอดีว่าไอ้อะครับป๋าเปื่อนมาซื้อรถครับ
สนใจรถรุ่นไหนไหมครับพี่
รถไถกะ
คูโบต้าไหมครับพี่
คูโบต้า
สนใจรถรุ่นไหนไหมครับพี่
เอาเป็นรถถังหรือเปล่ารถถัง
ชายแดน
ชายแดน
สรุปพี่จะเอารถรุ่นอะไรครับ
ถ้ามาบอกที่ตาเขียวเนี่ยครับว่าเนาะรถมอไซค์รถเครื่องนะรถเครื่องครับ
BigBike Shop ของเรานะครับ คือแหล่งรวมบริการเกี่ยวกับบิ๊กไบค์แบบครบวงจร ทั้งรับซื้อขายแลกเปลี่ยนจัดส่งใหม่ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศ เราคัดรถสภาพดี ราคาดี และบริการด้วยความเข้าใจสายสองล้อตัวจริง เพราะเราคือทีมที่ใจรักบิ๊กไบค์และเข้าใจนักขี่อย่างแท้จริง
เป็นได้พ่องไอ้คำสุดยอดไปเลยไหมหรอแล้วมีกันไหนที่คิงเปิงใจพ่องอะ
ยังมันมีรถกันได้ที่ฮะเปิงใจเตือ
รถบิ๊กไบค์เป็นมีกูยี่ห้อ คิงแบบเปิงใจสักกันและคิงเปิงใจกันไหนคิงใครได้กันไหนคิงบอกมากำเตอะ
รถหีบ
ป่อเท่าเนี่ยรถมีเปอร์เลอร์เปอร์เตอร์จะเอารถถีบมันต้องเอาแล้วรถถีบเอาลูกกุยฮะนี่เตอะ เสียเวลาเพิ่นเหงามาจูเพิ่นอู้จัดเมินอ่ะบานี่
มันพิติคิงน่ะคิดปัญหามาก่อน
ก็มันผิดที่คิงนะคิงมาบอกฮะ
พิติคิงน่ะ
ผิดที่คิงนะ
สรุปผิดที่ใครครับพี่
ใครพิษ เปื้อนง่ายนะพิษอ่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์นะครับอย่าลืมครับ BigBike Shop ร้านเป็นอยู่ติดถนนหลักใกล้ๆแยกลิขิตชีวันต่างไปกาดลมโชคร้าน BigBike Shop อยู่เจียงใหม่ครับผม